สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกๆท่านไปดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีโครงการอะไรที่เปิดให้บริการบ้างนะครับ อาทิเช่น สถานีกลางบางซื่อ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ รวมถึงรถไฟฟ้าสายสีทองด้วยครับ รายละเอียดติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาดูกันที่โครงการแรกนะครับ โครงการสถานีกลางบางซื่อที่ตอนนี้มีความคืบหน้าไปกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับสถานีกลางบางซื่อถ้าสร้างเสร็จก็จะเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยสถานีกลางบางซื่อมีพื้นที่ใช้สอยรวม สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตรซึ่งถ้าเทียบง่ายๆนะครับ ก็จะมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งของอาคารผู้โดยสารของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ที่มีพื้นที่ใช้สอย ห้าแสนหกหมื่นสามพัน ตารางเมตร สำหรับสถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยกัน ก็คือชั้นใต้ดินมีพื้นที่รวม เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับจอดรถ ซึ่งสามารถรองรับรถได้ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ คัน ชั้นที่หนึ่งมีพื้นที่รวม แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร เป็นพื้นที่จำหน่ายตั๋ว ร้านค้า ศูนย์อาหาร แล้วก็โถงพักรอคอย จุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน ชั้นลอยมีพื้นที่รวม หนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบ ตารางเมตร เป็นพื้นที่พาณิชยกรรม ร้านค้า และห้องควบคุม ชั้นสองมีพื้นที่รวม สี่หมื่นสองพัน ตารางเมตร เป็นชั้นชานชาลาสำหรับรถไฟใช้รางขนาด หนึ่ง เมตรนะครับ ประกอบด้วยรถไฟทางไกล แปด ชานชาลา และรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง สี่ ชานชาลา ชั้นที่สาม มีพื้นที่รวม สี่หมื่นสองพันสามร้อย ตารางเมตร เป็นชั้นชานชาลาสำหรับรถไฟที่ใช้รางขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร หรือ Standard Gauge นะครับประกอบด้วยรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยานหรือ Airport Rail Link และรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
รถไฟความเร็วสูง
สอง ชานชาลา
จะมีความสำคัญในการพัฒนาอี
รถไฟฟ้าความเร็วสูงสายเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน
อีซี ในสี่ด้านด้วยกัน
หก ชานชาลา
หนึ่ง
รถไฟฟ้าความเร็วสูงสายใต้จำนวนสี่ชานชาลารวมทั้งสิ้นสิบสอง
เชื่อมโยงสามสนามบินนานาชาติ ดอนเมือง สุวรรณภูมิ
ชานชาลา
ยกระดับสนาม
และนอกจากนี้นะครับยังมีพื้นที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งมีพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสามสิบ ตารางเมตร มีบึงน้ำขนาด หนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางเมตร โดยเป็นลานน้ำพุประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยอีกด้วย ซึ่งสถานีกลางบางซื่อเป็นโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟหลักของประเทศไทยเพื่อทดแทนสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับซึ่งถูกกำหนดให้เป็นสถานีรถไฟต้นทางของรถไฟวิ่งทางไกลรวมถึงรถไฟฟ้าความเร็วสูงและยังเป็นสถานีศูนย์กลางของรถไฟฟ้าสีแดงทั้งสายสีแดงอ่อนเข้มและสีแดงอ่อนซึ่งเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วจะเป็นสถานีรถไฟหลักแห่งใหม่ของประเทศไทยและยังเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยสถานีกลางบางซื่อได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพร้อมเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับอีกโครงการหนึ่งที่จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ซึ่งมีกำหนดการที่จะเปิดให้บริการในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยจะทำการเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้และทดลองเดินรถนะครับ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยได้แจ้งว่าจะพร้อมเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือช้ากว่าแผนเดิน สิบ เดือนนะครับ โดยขณะนี้รถไฟ สอง ขบวนจะรับมอบครบ ยี่สิบห้า ขบวนในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ขณะที่ศูนย์ควบคุมเดินรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนการติดตั้งระบบไฟฟ้าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเริ่มทดสอบระบบการเดินรถไปถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นการทดสอบการเดินรถโดยให้ประชาชนได้ร่วมใช้ฟรีประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ กำหนดเปิดเดินรถอย่างเป็นทางการก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาต่อที่อีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มทดสอบการเดินรถเสมือนจริงในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเปิดให้บริการจริงในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะเปิดเป็นบางส่วน จะเป็นช่วงแรกจำนวน สิบเก้า สถานีจากทั้งหมด สามสิบ สถานี จากสถานีมีนบุรีถึงสถานีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยจะไม่จอดที่สถานีนพรัตนราชธานีและสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เพราะว่ายังไม่เสร็จ ส่วนจะเก็บค่าโดยสารหรือไม่นั้นเป็นสิทธิ์ของผู้รับสัมปทาน ช่วงที่สองของรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะเปิดในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อจากสถานีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ถึงสถานีกรมชลประทานจำนวน เจ็ด สถานี และเปิดช่วงสุดท้ายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดต่อจากสถานีกรมชลประทานถึงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีจำนวน สี่ สถานีครบตลอดเส้นทางซึ่งสำหรับช่วงแรกนะครับ ก็จะเปิดบางส่วนนะครับ เป็นจำนวน สิบเจ็ด สถานีในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นระบบโมโนเรลเหมือนกันนะครับคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับความคืบหน้าของโครงการอื่นๆนะครับอย่างเช่นโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภานะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างรอคอยการมอบพื้นที่นะครับซึ่งคาดว่าจะตอกเสาเข็มต้นแรกได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนรถไฟความเร็วสูงอีกสายนะครับช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาหนองคายนะครับซึ่งความคืบหน้าเวลานี้นะครับช่วงกลางดงปางอโศกระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตรในวงเงินลงทุน สามร้อยหกสิบสอง ล้านบาทได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ เวลานี้กำลังก่อสร้างช่วงสีคิ้วกุดจิกซึ่งมีความคืบหน้าประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งพร้อมจะเซ็นสัญญาเพิ่มอีก ห้า สัญญาในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับเลื่อนมาจากวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมติดภารกิจด่วนต้องเข้าร่วมประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งทำให้ต้องเลื่อนมาเซ็นสัญญาอีก ห้า สัญญาในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ส่วนความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายอื่นนะครับรถไฟฟ้า บี ที เอส จะเริ่มทดสอบระบบเดินรถ เจ็ด สถานีในช่วงวัดพระศรีมหาธาตุถึงคูคตนะครับคาดว่าจะเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ซึ่งจะเชื่อมการเดินทางจากใจกลางกรุงเทพถึงจังหวัดปทุมธานีซึ่งทำให้รถไฟฟ้าสายนี้พาดผ่านถึง สาม จังหวัดนะครับก็คือสมุทรปราการกรุงเทพและปทุมธานีส่วนรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งนะครับก็คือรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับจะเปิดให้บริการในกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับซึ่งจะวิ่งตั้งแต่ห้างไอคอนสยามถึงสถานีกรุงธนบุรี ครับนั่นก็เป็นโครงการต่างๆนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรวมถึงความคืบหน้าโครงการต่างๆที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับความคืบหน้าโครงการต่างๆนะครับสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไปขอบพระคุณมากครับ